มาที่คุณปริชัด ภูมิแพ้
ค่ะใช่ค่ะ
แพ้ยังไงแพ้อะไรรุนแรงแค่ไหนครับ
แพ้ชนิดว่าเป็นกรรมพันธุ์นะที่บ้านคือพ่อเขาให้มาทุกคนเลย
คุณพ่อให้มรดกมาหมด่เลย
ใช ใช่ค่ะสิ่งที่ได้คือ
พี่น้องกี่คนครับ
8คนค่ะ
8 คนแพ้อะไรบ้างฮะ
แพ้อากาศแพ้ฝุ่นแพ้ทุกชนิดที่เข้ามาคือที่แน่ๆก็คืออากาศเพราะเมืองไทยเนี่ยอากาศแบบมันเปลี่ยนไวมาก
8 คนแพ้หมดเลย
ใช่ค่ะใช่
โอ้โหนี่ยืนยันว่ากรรมพันธุ์
แล้วตัวเองคือเป็นคนที่โชคดีมาก
คือ
ระยะที่เราโต ขึ้นมาเริ่มเป็นสาวเราหาย
ครับ ตอนสาวๆ
ใช่แต่ตอนเด็กๆนี่คือเป็นมากเลยค่ะคือต้องให้แดดออกเมื่อไหร่น้ำมูกถึงจะหยุด
เด็กๆเป็น
คือมันไหลอย่างเดียวเลยใช่ฮะใช่ตื่นเช้ามาคือน้ำมูกจะต้องไหลแล้ว
แพ้อากาศเย็น แพ้อากาศเย็น โอ้อดไปอยู่เมืองนอกเลยสิ
ไหลจนกว่า มัน
เออ
คือบ้านเรามันร้อนมากกว่าฮะมันไม่ใช่เย็น
ก็ถ้าเจอแดดถึงจะไม่เป็น
ตื่นขึ้นมาคือใช่ใช่ค่ะเจอแดดเมื่อไหร่คือจะหยุด
อันนี้แพ้แปลกนะอาจารย์ ปกติคนเจอแดดจะแพ้ ใช่ไหมฮะอาจารย์หรือว่าแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ก็แล้วแต่ค่ะมันแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ
ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อย่างนี้เจอแดดถึงจะหาย
ใช่ใช่ค่ะแดดออกเมื่อไหร่คือหาย
แต่สาวๆกลับหาย
หายหายมาจนกระทั่งเราเนี่ยมาเป็นวัยทอง เมื่อเดือนสิงหาแต่ก่อนหน้านั้นคือเรา8 เดือนแล้วอะ เราประจำเดือนเราหายไปแล้ว8 เดือน
โอ
ฮะ
้
แล้วก็มาเป็นตอนเดือนมิถุนาตอนช่วงที่อากาศเปลี่ยนเป็นหน้าฝนเราก็มาเป็น2 เดือนกว่าเลย
แสดงคุณปริชัดแปลกมากเริ่มมีประจำเดือน ภูมิแพ้หายแต่พอประจำเดือนหมด
หาย
กลับมาเป็นอีก
ใช่
มีผลต่อกันไหมฮะอาจารย์ฮะ
คือเข้าใจว่าตอนเด็กๆอาจจะร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่อะนะคะเพราะฉะนั้นอาการภูมิแพ้มันก็เลยแสดงออกมา พอเราโตขึ้นเนี่ย
อืม
มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของร่างกายและร่างกายแข็งแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยสามารถที่จะปรับตัวได้อะไร
เกี่ยวกับฮอร์โมนไหมฮะ
มันไม่น่าเกี่ยวกับฮอร์โมนนะ
ไม่เกี่ยวกัน
แต่มันน่าจะเกี่ยวกับความแข็งแรงของร่างกายการกินอะไรพวกนี้นะคะการออกกำลังกายหรืออะไรอย่างเงี้ยพวกนี้จะมีส่วนช่วย
อืม อืม ครับ
แต่ว่าวัยทองเนี่ยจะเป็นวัยที่จะมีอาการต่างๆเกิดขึ้นเยอะมากนะฮะถ้า list จริงๆแล้วมีประมาณ40อาการ
อืม อ่าฮะ
ถ้าเราเข้าคลินิกวัยทองเขาจะให้ติ๊กว่าเรามีอาการอะไรบ้าง <laughs> เยอะไปหมดเลยรวมทั้งภูมิแพ้นี่ด้วย
อ่าอ่าฮะหนึ่งในนั้นก็คืออาการของวัยทอง แพ้เวลาแพ้รุนแรงแค่ไหนฮะ
เจอโคลนเจอฝุ่นจะจามแบบชนิดว่าไม่คือหยุดไม่หยุดนะฮะต้องหนีใช่จามไม่หยุดแล้วก็ตาบวม
จำไม่หยุดเลย อ่าฮะ
คือมันตามันแดงหมดแล้วค่ะใช่จมูกก็บวมเจ็บคอ
ขึ้นตาเลย อืมอืม
คือเป็นทุกอย่างของการแต่มันไม่ใช่หวัดนะมัน
อันนี้ไปหาหมอไหมฮะ
คือตัวเองเป็นคนที่กินอาหารเสริมอย่างเดียว ไม่หาหมอเพราะรู้ว่ากินเป็นคือมันไม่หายแน่ๆเพราะพี่ๆเขาไปหาแล้วเขาไม่หายค่ะ
อ๋อก็คือ ยาไม่เอา
ใช่ค่ะไม่กินยาเลย
ใช้อาหารเสริมอย่างเดียวแสดงว่าก่อนหน้านี้ก็ต้องมีลองอาหารเสริมตัวอื่นมาแล้ว
ใช่ฮะ ค่ะก็กินอยู่ตลอดเวลาแต่มันไม่หาย
ก็ไม่หายเหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่
แสดงว่าพิสูจน์มาหลายตัวแล้ว
ใช่ฮะ ก็คือช่วงที่เป็นหนักๆนี่นะคะคือจะกิน
เขาบอกว่าอะไรดีก็ลอง
ใช่ใช่แต่
เช่นอะไรบ้างเช่นได้ไหมฮะ
ก็เป็นพวกจมูกข้าวอะไรเงี้ยเขากินกันหายแต่ทำไมเราไม่หาย
อ๋อมีบางคนที่ทานหายแต่ของคุณบริษัทไม่หาย
ใช่ค่ะใช่ ใช่แล้วก็โสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทานใช่
โสมบางคนว่าหายเราก็ไม่หาย
เราก็คือตอนแรกมันก็ดีแต่ในที่สุดพอถึงเวลาเป็นจริงๆภูมิแพ้นี่คือมันเอาไม่อยู่
คือผมก็ไม่ได้ต่อต้านอาหารเสริมชนิดอื่นนะฮะก็อาจจะมีข้อดีมีคุณสมบัติดีแตกต่างกันออกไปแต่กรณีของคุณปริชัดเนี่ยลองมาหลายๆตัวไม่ดีขึ้น
ใช่เข้าใจ อืม ค่ะไม่ดี
แล้วอาการก็คือพอแพ้
ค่ะ
ยาไม่ใช้
ยาไม่อะ
แล้วยังไงฮะพอแพ้ขึ้นมาทำไง
ก็คือ
ทนไป
ทนแล้วก็กินบ้างถ้าเกิดมันหนักมากๆก็กินยาแก้แพ้เพื่อให้ตัวเองนอนได้ไม่อย่างนั้นกลางคืนถ้าเราไม่หลับเราก็จะแย่
ทานยาแก้แพ้ อืมอืม
เราก็ต้องนอนหลับให้ได้
อ่าฮะ
เพราะแล้วเราก็แพ้พวกพัดลมเนี่ยคือจะเจอไม่ได้เลยพัดลมแอร์เย็นๆอะไรอย่างเงี้ยช่วงที่เป็นมากๆคือไม่ได้เลยต้องหาทางที่จะหลบไปอยู่ในมุมที่อับที่สุดที่ไม่ให้มันมีลมหมุนนะคะเพราะว่าไม่งั้นฝุ่นมันจะเยอะ
อืม ก็ไม่ได้ เนี่ย <laughs> มันจะเป็นพฤติกรรมที่แต่ละคนไม่เหมือนกันทุกคนจะมีทางออกของการดำเนินชีวิตที่ <laughs> จะต้องหลบเลี่ยงกับไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นและปริมาณคนเป็นภูมิแพ้ในปัจจุบันจะเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมฮะสถิติฮะอาจารย์ ใช่ไหมฮะหนึ่งในนั้นคุณปริชัดก็เป็นตัวอย่าง
ใช่ ใช่ค่ะ
คิดอยากหายไหมฮะ
ก็คิดเพราะว่าเราทำงานขายตรงถ้าเราพูดกับคนไม่ได้เราจะไปขายเราจะไปทำงานได้ยังไง
อืม
ชีวิตเราอยู่กับคนถ้าเราไม่หายเราก็แย่จนกระทั่งดิฉันก็มาเจอที่เนี่ยค่ะวันที่3 สิงหา
อืม
ก็ได้มาเพราะถูกส่งตัวให้เข้ามารับสินค้าเพื่อจะไปส่งให้ลูกค้าของคุณอ้อมค่ะ
อืมอืม
ที่ศูนย์โคราช
อืม
ทีนี้ก็เข้ามาฟังก็เจอท่านด็อกเตอร์ก็ยังแอนตี้อยู่นะก็เรากินอยู่ยังไม่หาย แล้วมันจะหายได้ยังไงแต่พอเราเอาสินค้าตัวนั้นกลับไปให้แม่ที่บ้านทานก็คือคุณแม่เดินไม่ได้คุณแม่ของคุณเจียมใจอ่ะ
อืม อ่ะ
เดินไม่ได้มา3 เดือนแล้วต้องคือช่วยอ่ะแล้วเอ้ยกินคืนเดียวแม่ลุกขึ้นได้แล้วเราล่ะเราอายุน้อยกว่าแม่เราต้องกินได้สิ
เดี๋ยว
ก็เลยหันกลับมากินนะคะ
มาเอาผลิตภัณฑ์ที่นี่ไปให้คนอื่นทาน
ค่ะ ใช่
แล้วเห็นผลว่าท่านทานแล้วดีขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็เลยลอง
ค่ะใช่ต้องกินแล้วเพราะว่าขนาดแม่เดินไม่ได้3 เดือนแล้วเราป่วยพร้อมๆกับแม่เราก็ต้องหายเหมือนกันแต่กินไปมันก็ไม่ได้ผลอย่างนั้น3 วันแรกดิฉันจามจนแบบเปลี่ยนใจเลยว่าเอ้ยทำไมมันขนาดเพราะว่าแค่วันละ2
ทานอะไรฮะ
เม็ดคือเช้าเม็ดเย็นเม็ดตามที่เขาบอกว่าให้เริ่มต้น
สีอะไรฮะ
สีเขียวค่ะบีมสีเขียว
ถูกชนิดนะฮะ
ใช่ฮะก็เขาบอกว่าต้องกินตัวนี้แหละดิฉันก็เลยกลับมาที่บริษัทอีก
3 วันวันละ2
กลับมาถาม
เม็ด
ใช่ฮะ
อาการไม่ดีขึ้น
ไม่ดีเพราะมันจามมากจามยิ่งจามยิ่งจามยิ่งจาม
จามไปด่าอาจารย์ไปด้วยสิ
มัน ไม่ด่าอาจารย์แต่บอกว่าเฮ้ยมันก็คงจะใช้ไม่ได้สำหรับเรา
อ๋อก็พอกันแหละนั่นก็คือด่าแล้วล่ะ
ใช่ ไม่ด่ากลับมาใหม่อีกก็มาถามคุณอำนาจคุณอำนาจทำไมพี่ไม่หายเนี่ยพี่แย่แล้วนะ
อาจารย์ตอบได้ไหมฮะ3 วันวันละ2 เม็ด
วันละ2เม็ดโอเค
ค่ะ
ก็ประการแรกทีเดียวอาการที่รุนแรงอย่างนี้ก็2เม็ดหนึ่งจะน้อยไป ทีนี้ ผมมีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะกับคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราซึ่งควรจะหายแต่ไม่หาย
อืม
พอซักไปซักมาแล้วก็พบว่าโอ้โหเขาเป็น ราชินี อาหารเสริมถ้าเราไม่รู้ว่ากินเพื่ออะไรแล้วกินแล้วมันไปออกฤทธิ์กับร่างกายอย่างไร
อ่า
มันอาจจะไม่เสริมมันอาจจะไปต้านกันหรืออาจจะไปทำให้มีความผิดปกติเกิดมากขึ้นซะด้วยซ้ำเพราะฉะนั้น
อ่าฮะ ครับ เห็นด้วยครับ
ในความจำเป็นในการกินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยกินแล้วเราต้องเข้าใจนะฮะว่ามันเข้าไปทำอะไรกับร่างกายนะครับ
อืม
แล้วทำขนาดไหนรุนแรงขนาดไหนเราต้องใช้มากขนาดไหนนะครับอย่างกรณีอย่างนี้นะฮะกรณีอย่างเงี้ยเราแพ้อากาศ
ใช่ค่ะใช่
ซึ่งในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาเราบอกว่าอย่างนี้ครับแพ้อากาศก็เพราะว่ามีเม็ดเลือดขาว TH2 สูงไป
สูงไป
เยอะไป
ครับ
ออกฤทธิ์มากไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือลดมันลงมา ลดเราลงมาเราลดลงได้โดยการสร้าง TH1 เพิ่มขึ้น T regulator เพิ่มขึ้นทั้งสองตัวเนี่ยไปกด TH2 นะครับ TH1 และ T regulator ที่เพิ่มขึ้นมาสร้างได้จากการกิน4แคปซูลต่อวันเป็นเวลา15วัน
อ่าฮะ
นะครับถ้าคุณกิน2แคปซูลมันไม่ได้หรอก
อืม
นะก็อาจจะต้องไป30วัน45วันมั้งค่อยๆค่อยๆสร้างค่อยๆสร้างแต่ถ้ากิน4แคปซูลต่อวันภายใน2อาทิตย์ต้องเห็น หน้าเห็นหลังอ่ะคือไม่ใช่หายเลยนะฮะ
ครับ
บางคนอาจจะหายเลยแต่บางคนก็อาจจะดีขึ้นเยอะแต่บางคนอาจจะถ้ามันรุนแรงก็อาจจะ ดีขึ้นบ้างถ้าติดเชื้อแล้วก็4แคปซูลมันก็จะไม่พอก็เป็น6 แคปซูลโอเคจากกราฟตรงนี้เราจะพบว่า
ครับ อาจจะไม่พอ
วันที่15มันมี T regulator สร้างเพิ่มขึ้นค่อนข้างจะชัดเจนนะสร้างชัดเจนคอลัมน์ที่4นี่นะครับ แล้วก็ไปกด TH2 ลงมานะครับ
อ่าฮะ
ข้อมูลตรงนี้ ยืนยันได้เลย ว่าเป็นตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้อาการแพ้ภูมิตัวเองเนี่ยหายไป
อืม
งานวิจัยเมื่อปีเศษที่แล้วนะครับ ก็ของฝรั่งไม่ใช่ของเราเขาพบว่าถ้า T regulator ยิ่งเพิ่มมากเท่าไหร่
ครับ
ยิ่งเพิ่มเร็วเท่าไหร่อาการ ภูมิแพ้ก็ลดลงเร็วเท่านั้นนะครับ
อืม
ก่อนที่เราจะพบ T regulator เนี่ยนักภูมิคุ้มกันวิทยาเขาจะบอกว่า TH2 เนี่ยนะ
ครับ
มันจะถูกกดโดยการสร้างเพิ่มขึ้นของ TH1
หนึ่ง
นะฮะของเราก็สร้างเพิ่มเห็นไหม
ครับ
TH1 สร้างเพิ่มแล้ว T regulator ก็เพิ่มด้วยเพราะฉะนั้น โรคแพ้ภูมิตัวแพ้อากาศ แคปซูลของเราจะฉมังมากๆเลย
อืม
ฉมังมากๆแล้วก็ไม่มีทางเลยที่จะไม่ดีขึ้น
อ่า
นะขอประกันนะเอาบริษัทเป็นประกัน
ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่า
<laughs>
เอาบริษัทเป็นประกันเพราะว่าที่เป็นประกันไม่ใช่ผลเพราะว่าผมใช้อัตรา
อันนี้คือเป็นงานวิจัยจาก
ไม่ใช่อัตราตัวประกันนะฮะข้อมูลวิจัยตรงนี้มันปฏิเสธไม่ได้
อืม
วิทยาศาสตร์โกหกเราไม่ได้
ครับ
มันจะต้องดีขึ้นแน่ๆ
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครบอกว่ากินแล้วอาการแพ้ภูมิตัวเองแพ้อากาศเนี่ยไม่ดีขึ้นผมเดาเลย
อืม
ว่าไม่ใช่กินของเราคนเดียว หรือกินน้อยไป
อาจจะมีปัจจัยอื่น
ใช่ครับ
ไม่ทานน้อยเกินไป
หรือก็ไปกินอย่างอื่นตัว
มีทานตัวอื่นที่อาจจะต้านกัน
ใช่ครับ
อ่า
ชัดเจนก็ไปกดตัวอื่น
ก็คือกลับมาปุ๊บก็คือเพิ่มใช่
ตรงไหมฮะ
ครับ
ใช่ฮะก็คุณอำนาจก็เลยบอกว่าพี่ต้องเพิ่มเพราะว่ามันน้อยไปสำหรับพี่แล้วเพราะว่าพี่เป็นมานาน
อืม
ก็เลยกินเป็น6 เม็ดเลยชื่อ3 มื้อ
และยิ่งเป็นกรรมพันธุ์ด้วย
ใช่ค่ะ3 มื้อ
ถูกไหมฮะ อ่า
เป็น3 มื้อเลยเช้าสองกลางวันเย็นเลย
เช้ากลางวันเย็นเลย
ค่ะเพิ่มแล้วก็ไปประมาณ3 วันก็กลับมาเป็นสาวเหมือนเดิมคือกลับสู่สภาพเดิมก็ใช่ค่ะก็มามีประจำเดือนเหมือนเดิม
กลับมาเป็นสาวเหมือนเดิมเลยโอ้โห เฮ้ย
ค่ะ แล้วทุกวันนี้ก็5 เดือนติดต่อตั้งแต่สิงหาจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะคะก็ยังเป็นสาวเหมือนเดิม
เดี๋ยวหยุดมีประจำเดือนไปแล้ว
ค่ะ8 เดือนค่ะหายไปแล้ว8 เดือนเขาก็คิดว่าตัวเองคงไม่มีแล้ว
แล้วพอทานบิมมาวันละ6 เม็ด
ค่ะ
กลับมามีประจำเดือนเหมือนเดิม
ค่ะ
เป็นสาวเหมือนเดิม
ค่ะ
ใช้นางสาวเหมือนเดิม
ก็เป็นสาวขึ้นเพราะว่าสวยขึ้นไงฮะเพราะว่าดูดีขึ้น
<laughs> เป็นไปได้ฮะอาจารย์ผมอันนี้แปลกใจอยู่เหมือนกัน
โทษนะคะอายุเท่าไหร่คะ
55แล้วค่ะ
55คือจริงๆ
โอ้มีแต่คนแซวบอกนึกว่า45เดี๋ยวมารับรางวัลเลยนะฮะ
คือจริงๆ55คือจาก55เนี่ยไม่ควรมีแล้วนะคะโดยปกติเนี่ย คือประจำเดือนไม่ควรหยุดก่อนอายุ45ต้องเลย45มา แล้วก็ไม่ควรมีหลังจากอายุ55
อืม
อันนี้คืออาจจะประจำเดือนหมดช้าใช่ไหมคะเพราะเพิ่ง8เดือน
ใช่ค่ะ
ที่หมดไป
ค่ะค่ะใช่
คือในช่วงที่ประจำเดือนใกล้จะหมดเนี่ยมันจะมีแบบเนี้ยฮะ
อ๋อ
มาหยุดหยุดมาหยุดหยุดอันนี้ต่อไปก็อาจจะหยุดนะฮะค่ะ
เป็นไปได้
ครับ ตรงนี้ผมมีข้อมูลนิดนึงไม่ใช่นิดเนี่ยก็
เรื่องประจำเดือนนะฮะอาจารย์
ผมไม่เคยมีนะฮะประจำเดือน
อ๋อ
แต่ว่ามีข้อมูลจากคนอื่นคุณต้นอาจจะเคยมีแต่ผมไม่เคย
<laughs>
โอเคคือ เมื่อประมาณสัก2 ปีที่แล้วผมไปบรรยายที่เชียงรายก็มี ผู้หญิงคนหนึ่งอายุสัก 65เขาก็มาหาผมด้วยความกังวลนะกินแคปซูลของเราประจำเดือนกลับมาใหม่
ครับ อื
นะฮะเพราะฉะนั้นก็อย่าได้แปลกใจนะครับถ้ามันมีตรงนั้นผมก็ยังอธิบายไม่ได้
ม
แต่ว่าเขาจะเป็นสาวกลับมาความรู้สึกจะกลับมาอีกทีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ
ครับครับ
แต่ว่าเดือนต่อมาเขาก็หมดไปละเป็นช่วงจังหวะของการปรับตัวซึ่งผมเองผมก็ยังไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุใด
คือการมีประจำเดือนเป็นภาวะปกติของร่างกาย ถูกไหมฮะอาจารย์
ของผู้หญิง
ของสุภาพสตรีถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
นึกว่าถามอาจารย์พิเชษฐ์ ก็คือว่าจริงๆประจำเดือนมันก็จะเริ่มตอนอายุ12นะฮะแต่ใครก็อาจจะมาก่อนหรือมาหลังนิดหน่อยก็ได
ฮะ ครั้บ
นะฮะแล้วมันก็จะไปหมดเอาช่วงอายุ45ถึง
อืม
55นะคะ แต่มันก็เลทอย่างที่ว่านะบางคนก็อาจจะเลทก่อนหมดก่อนอายุ45บางคนก็อาจจะหมดทีหลังอายุ55นี่ก็แล้วแต่แต่ละคน
คือถ้างั้นผมคิดเอาเองตามความคิดผมว่า
ค่ะ
กลับมามีสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
ได้ไหมฮะ
คือก็ยังสงสัยอยู่เพราะว่าในแคปซูลของเราก็มีไฟโตเอสโตรเจนอยู่นะฮะ
อืม
ซึ่งไฟโตเอสโตรเจนเนี่ยมันก็ไปจับกับตัวรับของเอสโตรเจน
อ่าฮะ
ซึ่งปกติร่างกายเราจะสร้างเอสโตรเจนใช่ไหมฮะ
เพราะเรามีถั่วเหลืองถูกไหมฮะ
แต่ไฟโตเอสโตรเจนเนี่ยมันไปจับกับ ตัวรับเฉยๆ
อืม
มันไม่ได้ออกฤทธิ์เหมือนเอสโตรเจนทีเดียว
ครับ
แต่อันนี้ก็ไม่ทราบว่ามันอาจจะเป็นจากสาเหตุนี้ก็ได้นะคะเดาเอานะคะ
อืม อืมเสร็จแล้วหลังจากนั้นภูมิแพ้ดีขึ้นเลยไหม
ก็อาทิตย์เดียวคือหายแบบหายสนิทแล้วทุกวันนี้ก็ทานวันละ2 เม็ดค่ะเช้าเม็ดเย็นเม็ด
ตอนนี้เหลือวันละ2 เม็ด
ใช่ค่ะ
ห่างหายจากภูมิแพ้มานานแล้วยังฮะ
จากที่เป็นน่ะเหรอฮะก็จากวันนั้นก็จาก
อ่า
สิ้นเดือนสิงหาก็คือหายเลย
ใช้นานเท่าไหร่ฮะ
ก็จากวันที่3 สิงหาค่ะ
3 สิงหาถึงปลายเดือนสิงหาโอเค
ใช่ใช่ก็หายเลยค่ะใช่
ประมาณ 4-5 เดือน
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ฮะเดือนสิงหาปี 56 เนี่ยฮะ
3 เดือน3 อาทิตย์
ค่ะ3 อาทิตย์คือหายขาดหายแบบไม่เจออีกแล้ว
หะไม่เจอไม่เป็นเลย
ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะแต่ก็ต้องกินควบคุมไว้นะคะเพราะว่ารู้ว่าตัวเองเป็นกรรมพันธุ์
จนถึงปัจจุบันนี้ อื
อ่า
มอืมแล้วคนในบ้านพี่น้องได้ลองให้เขาทานดูยังฮะ
ครับ
ค่ะใช่ให้เขาทานนะเขาก็ดีขึ้น
ทุกคนบอกดีขึ้นโอ้ยอดเยี่ยมเลย
ใช่ค่ะทุกคนต้องทานหมดนะ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นข้อมูล
คุณต้นครับปัจจุบันนี้ สถิติก็คือว่าคนไทย70 ล้านคนฮะตอนนี้70 ล้านแล้วนะคนไทยเนี่ย
ครับ
มีคนที่เป็นโรค แพ้อากาศ ภูมิแพ้อากาศเนี่ยครับ
อืม
18 ล้านคน เยอะมาก
เยอะมากเกือบ1 ใน 5นะฮะ
ครับ1 ใน
อืม
4ไม่ถึงดีแล้วผมก็เชื่อว่ามันจะมากขึ้นมากขึ้น
ครับ อืม
จากสภาพอากาศที่มันมี pollution
ครับ
มันเสียไปเยอะมากขึ้นมากขึ้นเพราะฉะนั้น ผลิตภัณฑ์ของเราคงจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของ มวลหมู่มหาชนชาวบิมทั้งหลายนะครับ
ครับ
ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวครับขอบคุณ
ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้ได้เป็นอย่างดีนะครับอ่ะขอบคุณมากครับทั้งสองท่านครับขอบคุณครับ
ค่ะดีค่ะ
Operation bim หรือ Balancing Immunity นะครับคือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation bim ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ